สวัสดีจ้า พบกับย่าดาวจากช่องย่าดาวนอร์เวย์จ้ะ มาอัปเดตกันจ้ะ หลังจากเมื่อวานวันที่สิบสาม ท้องฟ้าโปร่งใสเห็นแสงขีดตะวัน วันนี้วันที่สิบสี่ มกราจ้ะ สอง สองพัน อะไร สองพันยี่สิบเอ็ด คือปีหกสิบสี่ ดูบรรยากาศนั่นแกเอ้ย จากเมื่อวานนี้บรรยากาศดีอากาศดีวันนี้ เวลานี่ก็สิบเอ็ดโมงเดี๋ยวอีกหกนาทีสิบเอ็ดโมง หิมะตกจ้า มาอัปเดตให้พี่น้องดูกันเนาะจ้ะเนาะวันต่อวันเลยนี่ มีความเปลี่ยนแปลงย่าดาวก็จะมาอัปเดตให้ดูจ้ะ หิมะตกแต่ว่าก็ตกไม่นัก ถ้าพอจะตั้งกล้องอะตอนนี้หยุดตกจ้ะ ตอนยาตั้งกล้องเสร็จก็ตั้งกล้องเสร็จแล้วเสร็จมันก็ ตกอยู่จ้ะตอนนี้หยุดอืมอยู่ประมาณนี้เนาะ นี่จ้ะ เนี่ยเห็นสี ขีดตะวันมันเองก็เรียกนะก้อนเมฆก้อนอะไร ก็เห็นนั่นอยู่จ้ะก็อยู่ประมาณนี้ดิโอเค นี่ประมาณนี้จ้ะ บรรยากาศในเมืองทรุมเซอนอร์เวย์นี่แหละ หิมะตกหลังจากเมื่อวานอากาศดีแสงตะวันแสง นั่นหน่อยนึง แต่ก็หนาวยังยาดาวลงคลิปบอกว่ามันหนาวล่ะจะอากาศดีแต่ก็หนาวหนาว แต่วันนี้ก็หิมะตกซะแล้ว นี่จ้ะ เรื่อง แต่ก็สว่างแต่หิมะตกจริงๆมันจะไม่หนาวคักเท่า อากาศดีเท่านั้นดอกจ้ะ แต่หิมะตกคากันนี่อากาศมัน อุณหภูมิมันก็จะไม่ค่อยหนาวจัด มันก็จะอุ่นขึ้นกว่า นั่นหน่อยนึง นี่จ้ะ ซูมให้ดูกันไปเนาะจ้ะเนาะหาวันซูมดูกันจ้ะ อยากจะซูมดูบน ฝั่งนี้ ก็ภาพสั่นก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ากำลังหัดกล้องขากล้องใหม่ นี่จะได้ยาที่ลองซูมให้ดู หัดเปลี่ยนกามเอ็มจ้ะ บรรยากาศ ให้ดูกันไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ นี่วันที่สิบสี่มกรา ปีหกสิบสี่บรรยากาศในเมืองทรุมเซอ หลังจากเมื่อวานที่สิบสามอากาศดีเห็นแสงตะวัน แต่วันนี้เต็มเลยจ้ะ หิมะกำลังตกเดี๋ยวเลยดูฝั่งทางโรงพยาบาลดูเด้อ นี่ซูมให้ดูจ้ะ ซูมฝั่งโรงพยาบาล อู้ เออบนยอดเขาที่บนป่าเฮ็ดยาดาวแม่วันที่ว่าอันที่สามที่ ว่าเห็นแสงตะวันน่ะ วันนี้ไม่ได้เห็นเลยเขาลูกกัน เพราะมันมีแต่หมอกของหิมะ มันเกล็ดหิมะ ที่เห็นขาวๆหนาๆนี่จอนี่ไม่ใช่หรอกจะเพราะว่า มันเป็นไอ้ หญ้า ถ่ายในบ้านมันก็เลยเป็นอย่างนั้นนี่ บอลเอเรนสกีเดี๋ยวให้ดูเนาะจ้ะ ไหนล่ะ หญ้าก็แก่งเก่งพี่น้องค่อยๆกันเนาะจ้ะเด้อ เมื่อกี้ให้ดูบอลก็เล่นสกีกัน เล่นสกีกันทางไหนเนาะที่นี่ <laughs> นี่นี่นี่จ้ะนี่เล่นสกีแล้วนี่ เล่นสลาโลมเล่นสกีฉันจ้ะ วันนี้เห็นชัดแล้วนี่ เพราะว่ามันขาวโพลนเนาะ จ้ะที่ประมาณนี้แหละ จ้ะ อากาศขาวโพลนเลยพี่น้องเอ้ย จ้ะ ฝั่งทั้งนี้ หิมะเต็มก็คงก็พื้นบ้าน นี่จ้ะ เต็ม แต่มันยังไม่เกล็ดใหญ่แต่มันก็เยอะ ตอนนี้ก็เริ่มมีลมบ้างเล็กน้อยแล้วจ้ะ หิมะขาวโพลนมาหลังบ้านค่ะบ้านเขา นี่ยากำลังที่ซุ่มลงจ้ะ นี่ละ ขาวโพลนรถลูกชายเข้าบ้านอยู่แล้วรถละเอาเท้าหลาน ก็สีขาวดีแบบเวลามันตกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่แหละจ้ะคิดประมาณนี้แหละถ้าหิมะตกน่ะ สีขาวสวยมองก็มองให้ทำสว่างขึ้นเหมือนกันจ้ะ โอเคเด้อจ้าคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้แหละจะมาอัปเดตให้ดู ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยจ้ะ ถ้าสนใจไอ้ถ้าใครชอบคลิปเก็บเพียตกปูตกปลา สามารถมาเข้าดูย้อนหลังกันได้จ้ะรู้แสงเหนือ แสงเหนือถ่ายลงไปแล้วก็มาเลือกดูได้จ้าใครชอบคลิปอะไร เข้ามาดูได้ ตอนหลังนานี่มันก็ไม่ทันได้มีเฮ็ดเก็บแล้วทีนี้ <laughs> ก็ไม่มีคลิปอย่างอื่นจ้ะก็มีแต่ว่ามาอัปเดตตามสถานการณ์เนาะจ้ะ มาให้พี่น้องดูว่าย่าดาวอยู่ไงกินไงใช้ชีวิตยังไงในนอร์เวย์ อากาศแบบนี้อยู่กันยังไงก็มีแต่เครื่องทำความร้อนเนี่ยจ้ะ ดูเครื่องทำความร้อนนะจ้ะ นี่จ้ะ ปัญญาดาวก็ติดเครื่องทำความร้อนเงี้ยทั่วบ้านจ้ะ ช่วงนี้หนาวมากต้องเปิดอยู่ตลอด เรียกฮีตเตอร์อะไรนี่แหละยากก็เรียกไม่ถูกดอกยากก็เรื่องตะข้างเครื่องทำความอุ่น <laughs> จ้ะ แล้วก็พูดต่อนะจ้ะอย่าลืมเด้อจ้าใครชอบคลิปเก็บเห็ดก็เข้ามาดูได้มีหลายคลิปมีนั่นวางจะวางลิงก์ไว้ให้ดอกจ้ะ ใต้คลิปนั่นแหละ ใครสนใจจะดูคลิปแสงเหนือด้วยนั่นก็เป็น playlist ก็มีจ้ะเข้ามาเลือกชมย้อนหลังกันได้ อืม เพราะว่าตอนนี้ก็ไม่มีเฮ็ดเก็บกันดูคลิปย้อนหลังได้จ้ะ ไปดูดูพอมันนั่นเนาะจ้ะว่าดูเมืองไทยก็ไม่มีใครเก็บแล้วกันช่วงนี้ โอเคจ้ะคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้จ้าสวัสดีจ้า สามารถเข้ามาเรียกดูคลิปเก็บเพชรตกปูตกปลาได้เด้อจ้าหรือ playlist ก็มี เข้ามาดูย้อนหลังกันได้จ้าพอได้นั่นเนาะจ้า วิถีชีวิตจ้าดาวนอร์เวย์อยู่กินยังไงมาดูคลิป ย้อนหลังกันไปก่อนจ้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า